ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด นะครับ พูดตรงๆมันไม่มีเรื่องไม่มีวี่แววเลยว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ทางเขมรก็ ออกมาสร้างเรื่องสร้างราวขึ้น อยู่กันสงบมาตั้งกี่สิบปีแล้วนะครับ เราก็ต้องรอเฝ้าติดตามนะครับพระสยามเทวาธิราชคุ้มครอง น้องๆทหารที่อยู่เวรชายแดนคุ้มครองประชาชน คนไทยที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ เขาปรารถนา การรบ นะครับ มันก็คงไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แล้วถ้าเกิดการ ปะทะกันรบพุ่งกันขึ้นเนี่ย มันก็เกิดการสูญเสียทั้งสองฝ่าย ผมในฐานะ ประชาชนคนไทยคนหนึ่งยอมไม่ได้ นะครับยอมไม่ได้ ยิ่งพี่น้องทหารตำรวจ ไม่มีใครยอมครับ ถ้าเราไปรุกรานประเทศท่านท่านก็ไม่ยอมเหมือนกัน นะครับ ในระหว่างที่ตรึงกำลังรอกันอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องให้ ห้าเสือ คือผู้บัญชาการทหารสูงสุดบกเรืออากาศตำรวจตั้งโต๊ะแถลงนะครับ พรุ่งนี้หลังจากที่ห้าท่านประชุมแล้วเนี่ย ถ้าทั้งห้าท่านตั้งโต๊ะแถลงนะ ผมว่ามีเสียวก็แล้วกัน ผมว่ามีเสียวก็แล้วกันนะครับรัฐบาลครับมีเสียวครับ ท่านนึกย้อนไปในอดีตเถอะครับเราก็อายุเท่านี้แล้ว ลองนึกย้อนในอดีตเถอะครับ ประเมินสถานการณ์ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างไร ฝ่ายทหารเขาไม่ยอม ก็มองว่ารัฐบาลทำไมไม่สั่งการมาทำไมไม่สนับสนุนงบประมาณมา ให้ช่วย นะครับ ในฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็ต้อง งบลับต้องไปแล้วครับ ท่านรองภูมิธรรมครับ ขออนุมัตินายก จัดงบลับ เสริมกองทัพบก โดยเฉพาะกองทัพภาคที่สอง เสบียงทหารอยู่ลำบากนะ พื้นที่ตรงนั้นเป็นป่าเขานะครับ เป็นป่าเขา เราอยู่ ในเมืองเนี่ยยุงยังเยอะเลย หน้าฝนฝนตก ลำบากผ้าปันโจที่จะคุม หัวให้มันฝนไม่เปียก มันก็ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมันเป็นผ้าเฉพาะบุคคลนะครับ จะไปตั้งเต็นท์ตั้งกระโจม รอรับกระสุนก็ไม่ได้ ต้องอยู่กันแบบพรางตัว น้องที่อยู่ในตัวปราสาทก็ร้อน อบอ้าวยุง นะครับ ลำบากเรื่องอาหารการกิน แต่ทหารเขมรลำบากกว่าเราแน่เขาอยู่ในพื้นที่ต่ำเขาต้องระวังนะครับ เราอยู่ในพื้นที่สูงข่มนะครับ เราอยู่ในพื้นที่สูงข่ม เรามาพูดในฐานะที่เราเป็นประชาชนพลเมืองดีกว่านะครับ ว่าเราจะสนับสนุนกองทัพได้อย่างไร กองทัพบกออกแถลงการมาว่า ให้เซฟประเทศไทย เรารักสงบถึงรบไม่ขาดนะครับช่วยกันนะครับ ช่วยกันพวกเราช่วยกันนะครับ สอง ท่านใดที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง นะครับ ประสาน หน่วยทหาร ของใช้ ที่จะนำไปบริจาคเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นครับ ผมยกตัวอย่างแม้แต่แผงโซลาร์เซลล์เล็กๆ ท่านใดมีก็เอาไปบริจาคได้ ทหารต้องใช้ชาร์จมันไฟฟ้าไปไม่ถึงมันอยู่ในป่าในเขา ไฟฟ้าไปไม่ถึงครับ ไฟฟ้าไปไม่ถึง ต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ กลางกลางกลางไอ้แบบพับได้พกติดตัวบุคคลเพื่อจะชาร์จเชื่อม สัญญาณไอ้ชาร์จ โทรศัพท์ ชาร์จวิทยุสื่อสาร เป็นไฟส่องสว่างในการตั้งฐานลอย นะฮะ ยากันยุง ของทหารเขาก็มีแจก ส่วนหนึ่งนะครับ แต่สเปรย์ตะไคร้อย่างเงี้ย ก็ใช้ นะครับ แม้แต่บุหรี่ นะครับบุหรี่ทหารก็สูบ และเงินเดือนพวกเราไม่ใช่ว่ามากนะครับ ถ้าใครมีเปร ไอเหมือนกับพวกแคมปิ้งเขานั่นนะครับพวกเปรเนี่ยเปรสนาม ที่มีมุ้งครอบนะครับเขมรเขามีครับ เขมรเขามีประจำตัวบุคคลเลย ไปตรงไหนเจอต้นไม้เขาก็ปลูกผูกเป แล้วก็มีมุ้งครอบยุงก็ไม่กัดเขา นะครับ แล้วก็ มีผ้า ปันโจขึงกัน กัน ฝน แต่ทหารไทยคงไม่มีแจกหรอกครับเท่าที่ทราบนะครับไม่มีแจกครับ เดี๋ยวมันจะเป็นมาเลเรียกันระหว่างที่ตรึงกำลังกันนี่นะครับเราก็ไม่ลุกเขา นะครับแต่จะต้องผลักดันเขาออกไป มันก็อดที่จะปะทะกันไม่ได้นะครับ นะฮะ ตอนนี้ ขอบคุณ พี่น้องประชาชนนะครับที่นำสิ่งของบริจาคไปบริจาคนะครับ แม้แต่ยางรถยนต์เก่าเอาไปวาง เอาดินใส่เอาหินใส่เพื่อทำเป็นบังเกอร์ เพื่อทำเป็นบังเกอร์พื้นที่เรามันบางทีขุดไม่ได้ฮะมันเป็นหิน มันเป็นหินครับมันอยู่ที่สูงมันเป็นหินนะครับ ก็เอายางรถยนต์ไปวางนะฮะเอาดินไปนะครับ ที่ผมพูดเรื่องอาสาสมัครนั้น ผมคิดว่าถ้ากองทัพบกมีนโยบาย พวกเราต้องช่วยกัน เราไม่ได้ไปจับข้าวหลามเพื่อจะจ้องปะทะกับเขาแล้วครับทหารเขาทำหน้าที่ตรงนั้นได้ แต่เราอาจจะช่วยกันไปขนอิฐขนทรายขึ้นไปทำบังเกอร์ ช่วยกันไปทำอาหาร ช่วยกันไปตั้งเต็นท์พยาบาล ช่วยกันไปหารจัดการอพยพประชาชนชาวบ้าน ช่วยกันสื่อสารถ่ายทอด ทุกคนจะมีความรู้แตกต่างกันนะครับ เหมือนเราไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมอย่างนั้น เราแนวหลังก็ต้องเตรียมตัว ต้องเตรียมตัวนะครับ ข้าราชการโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายก อบต นักการเมืองสสควรออกมาแสดงบทบาทได้แล้วครับ มีแมคโครเล็กแมคโครใหญ่อะไรไปช่วยชาวบ้าน ชาวบ้านเขาอยู่ตรงนั้นนี่เขาไม่กลัวครับ เขาไม่กลัวแต่ประมาทไม่ได้พอเกิดการสูญเสียแล้วเนี่ย เราก็จะมาเสียใจกัน นะครับ ส่วน หากเกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นจริงๆก็ขอให้ทหาร ต้องฟาดให้หนักเลยนะ นะครับ ต้องฟาดให้หนักเลยครับ ต้องฟาดให้หนักเลย เด็กจะได้ไม่มารังแกละรานอย่างนี้อีกนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมมองว่าทางรัฐบาลควรจะต้องทำรีบด่วนเลยนะครับหลังจากที่เขาไปโพสต์แล้วท่านภูมิธรรมไปพูดเมื่อวานแล้วเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ถอน พอเขาไม่ถอนปุ๊บเนี่ย และเขาส่งกำลังสนับสนุนมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ขอความกรุณาเถอะครับปิดด่านครับท่านครับ ปิดด่าน ปิดด่านปิดด่านเพื่อ ห้ามส่งน้ำมันออกเด็ดขาดทางทะเลก็สกัดกั้นนะครับ ทางทะเลต้องสกัดกั้นให้ได้นะครับ นะครับกองทัพเรือตำรวจน้ำต้องสกัดกั้นไม่ให้น้ำมันขึ้นทางทะเลด้วย และด่านที่น้ำมันตามช่องทางต่างๆออกไปเนี่ย ต้องห้ามน้ำมันส่งออกเด็ดขาด เพราะน้ำมันเป็นของสำคัญที่เขาจะใช้ในการขนส่ง ยุทโธปกรณ์ทางทหารกำลังสนับสนุนอะไรนี่นะครับ ต้องตัด ตัดก่อนนะครับ แล้วก็ต้องตัดสัญญาณ การสื่อสารสัญญาณโทรศัพท์ไอ้เสาที่หันไปทางบ่อนต่างๆเนี่ย นะครับกสทช.ต้องล้มเสาต้องไปจับเสา ให้มันไม่มีสัญญาณ ติดต่อสื่อสารนะครับ หันกลับมาทำเหมือนกับที่เราทำกับทาง แม่สอดนะครับ ตัดไฟฟ้าตัดสัญญาณเน็ตก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ พวกอาวุธยุทธภัณฑ์สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ดำเนินการเป็น step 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 ไปเลยครับ นะครับ เรื่องน้ำมันนี่ต้องจัดการก่อนเลยนะครับอาวุธยุทธภัณฑ์เมื่อก่อนเราห้ามกันกระทั่งผงชูรสนะครับไม่ให้ออก รองเท้าแตะ เสื้อในเสื้อยกทรงผ้าอนามัยนะครับ ต้องเด็ดขาดครับ ในเมื่อท่านมาเกเรเราอย่างเงี้ย นะครับ มันมีรายละเอียด นะครับ อธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจก็คืออาวุธยุทธภัณฑ์ที่จะสนับสนุนเขาแม้แต่ผ้าพลาสติกยังต้องห้ามส่งออกเลยนะครับ ผ้ากันฝนเนี่ยนะครับ รองเท้าฟองน้ำนะครับ ท่านมองว่าเฮ้ยไปห้ามทำไมวะ ทหารเอาไปใช้ไงเขาไปตั้งฐานอยู่เนี่ยมันก็ต้องไปมุงหลังคามันไปกางผ้าพลาสติกนะครับ เขารู้ครับทางทหารเขารู้ครับเขาเรียก เป็นยุทธภัณฑ์หวงห้าม และ สิ่งของต้องห้าม สมัย ฮุนเซนรบกับเขมรแดง เรายังห้ามยันเสื้อยกทรงยันผ้าอนามัยนะครับ และต้องแยก ประชาชนคนเขมร ทหารฝ่ายเขาก็ต้องทำหน้าที่ได้รับคำสั่งมาเขากินเงินเดือน เขาได้รับคำสั่งมาเขาก็หลบไม่ได้ ทหารฝ่ายเราได้รับคำสั่งก็ต้องไปตรึงกำลังเขาไว้ ตอนนี้เขามีคำสั่งออกมาแล้วนะครับ ว่า หากมีการลุกล้ำ ให้ใช้อาวุธได้โอ้โห ก็เขตเราเนี่ย มันทับซ้อนกันอยู่อ่ะพอเราเดินเข้าไปเนี่ยมันจะว่าเราลุกล้ำ คนไทยก็อย่าไปพูดให้เสียกำลังใจนะ มีคนไทยบางคนเนี่ย แต่หัวใจเขมร ไอ้เรื่องศาลโลกเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงครับเพราะเราไม่ได้เป็นสมาชิกศาลโลก เขาบอกว่า ยังไง ถ้าเขมรไปฟ้องศาลโลกเดี๋ยวต่างชาติก็กดดันจะมากดดันอะไรเราล่ะ เราไม่ได้เป็นสมาชิก นะครับมันต้องสมัครใจทั้งสองฝ่าย นะครับ ตั้งแต่ไปตัดสินเอียงข้างเขมร ยกเขาพระวิหารไปให้เขมรไทยก็ออกแล้วครับไทยก็ไม่ไม่เป็นสมาชิกด้วย นะครับ ไม่เป็นสมาชิกด้วย ไอ้จะจะเป็นสมาชิกมันเราต้องสมัครใจ เหมือนสมาชิกอาเซียนสมาชิกนาโต้สมาชิกสหประชาชาติ นะครับเราไม่สมัครใจจะมาบังคับอะไรเราได้ เราไม่ไปรุกรานใครก็เขตของเราเนี่ยก็เห็นอยู่แผนที่ทางภูมิศาสตร์มันก็เห็นอยู่ ฝั่งไทยเนี่ยสูงเข้าไปเป็นยอดหน้าผายอดดอย ของเขาเนี่ยต่ำเข้าไปในหุบเขาเลย ใครจะอยากได้ที่สูงๆเราก็อยากได้ที่ต่ำๆแต่เราไม่เคยไปรุกรานเขาไง นะครับ และฝรั่งเศสเขาเคยยึดครองเขาเมียฝรั่งเศสบ้าง มันก็พันกันอยู่อย่างนั้นเวลาเรียนก็ส่งไปเรียนที่ฝรั่งเศส พอทำงานในสหประชาชาติทำงานในองค์การองค์กรศาลโลกมันก็มีความผูกพันกัน และเวลาดูแผนที่ท่านคิดว่าศาลโลกแม่นจะเชื่อใครละแผนที่ประเทศไทยกับ แผนที่ฝรั่งเศสทำไอ้ฝรั่งมันก็เชื่อฝรั่ง เราเลยไม่เอาด้วยไง นะครับเราไม่ไปรังแกใครคนไทยเนี่ยแต่ไม่ให้ใครมารังแก นะครับฝรั่งเศสเนี่ยตัวดีเลยครับ ตัวดีเลยครับ ไม่ไหวครับอย่างนี้ไม่ไหวครับมาเนี่ยเราเนี่ยไม่รังแกใครนะแต่ว่าชอบมารังแกเราอยู่เรื่อยนะครับ ผมไม่ได้ดูไอ้ช่องนี้เลยนะไอ้ช่อง อะไรช่อง ช่องแดงเนี่ย มันค้างอยู่อย่างเงี้ยครับ ไอ้นี่มันระบบโทรศัพท์ไม่ดี ไอ้ช่องดำนี่ใช้ เอ ไอ เอส นะครับ แต่ไอ้นี่ใช้ ดี แท็ก เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพจะไปเปลี่ยน นะครับไปเปลี่ยนไปย้ายค่ายมั้งนะครับสัญญาณมีปัญหานะฮะ สัญญาณมีปัญหานะครับ คำถามเลยดูไม่ได้นะครับขอสายตอบคำถามทางนี้นะครับ โอ้มันเครียดนะครับเลยกลายเป็นไม่ได้ไปพูดเรื่องอื่นเลยนะฮะ มันเครียด และคน เขมรที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ย ท่านก็อย่าปากดี นะครับ อย่าปากดี ไม่ต้องมาด่าประเทศไทยอะมึงยังมาทำมาหาแดกที่นี่เลย นะ ไอ้ปิดด่านเนี่ยเป็นมาตรการที่เราเนี่ย บอกว่าท่านเกเรเราก็ไม่คบกับท่านแล้วครับ แต่สินค้าเนี่ย เขาต้องสั่งจากเรา เราจะสูญเสียดุลการค้าบ้าง ต้องปิดครับ ต้องปิดครับ ปิดอาวุธยุทธภัณฑ์ที่จะออกไปนะฮะ และเขากลัวนะครับกลัวปิดบ่อนนะครับกลัวปิดช่องทางนะครับ ไอ้บ่อนนี่มันก็ของคนไทยแหละครับแต่เขมรได้ประโยชน์